นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพสังขาราทุกขา สัพเพธัมมาอนัตตาจะ โส ญาติธัมโมจะ อะยังนิทัสสิโต เปตานะปูชาจะกตาอุฬารา พลัญจะภิกขูนะมนุปปทินนัง ตุมเหหิปุญญัง ปะสุตังอนัปปกันติจี ท่านผู้ผ่านร่างข้าจงฟัง สมัยหนึ่งพ่อศรีคำเป็นดังพวกท่านนี้ อีกไม่นานร่างท่านคงพังดังศพเรานา เตรียมเถิดเตรียมตัวลี้ติดต้อยตามเรา ขอนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย ขอถวายความเคารพท่านผู้เป็นประธานสงฆ์ พระเถรานุเถระ โสตถิเตโหตุสัพพทา ขอความสวัสดีจงเกิดมีแด่ลูกเณร ตลอดถึงพระนวกะทุกรูป อำนวยพรสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ความสมบูรณ์พูนผล ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ สำหรับผู้ที่มีบุญค้ำจุนหนุนชีวิต มีลมหายใจจนมาถึงวินาทีนี้ ทุกคนทุกท่าน ณ โอกาสนี้ขอเจริญพร เอามือลงก็ได้ วางไว้ตักก็ได้ ประนมมือก็ได้ ขาดีนั่งสาดนั่งเสื่อ ขาเสียนั่งเก้าอี้ก็ได้นะโยมเด้อ อาตมาภาพพระครูดุลปัญญาภิรักษ์ บุญถม สิริปัญโญ จากวัดป่าสามัคคีธรรม บ้านโคกกลาง ตำบลจระเข้ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น วันนี้ตั้งใจมาส่งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นตำนานแห่งวงการสรภัญญกถาเผยแผ่ หรือเผยแผ่ในทำนองสรภัญญกถา พระอาจารย์ศรีคำ พระอาจารย์ศรีคำ ชื่อนี้เกิดมาก็ได้ยินเลย ปัจจุบันนี้คนเฒ่าคนแก่ที่มีวัย 80 ปี ก็ยังกล่าวขวัญถึงอาจารย์ศรีคำ ศรีคำ ก็ขอบอกกล่าวเล่าแจ้งแสดงความเสียใจต่อวงศาคณาญาติมิตร ที่มีจิตใจหวั่นไหวอาลัยต่อการจากไปของคุณพ่อศรีคำ แสงสุริในวันนี้ ในวัย 68 ปี ถ้าอาตมาคำนวณเองก็น่าจะเกิดปีพุทธศักราช 198 อายุ 68 ปี ผิดถูกก็ต้องขออภัย วันนี้อาตมาได้รับฉันทานุมัติ ได้รับฉันทานุมัติ ให้แสดงธรรม ซึ่งก็ไม่รู้ตัวมาก่อนว่าจะได้แสดง เมื่อมาถึงแล้วมันเป็นความรักความอาลัยความผูกพัน ท่านพระครูสุธรรมมงคล หรือท่านพระอาจารย์มนูญ ไม่ทราบจะตอบบุญแทนคุณ หรือจะให้อะไรกับน้องชายคนนี้ นี้คือท่านพระครูสุธรรมมงคล หรือท่านพระอาจารย์มนูญ คู่เทศน์ที่บันทึกเทปนางหมาขาว เรียกว่าเวอร์ชันแรกก็แล้วกันเนาะโยมเนาะ เวอร์ชันแรกนะ คือท่านพระอาจารย์มนูญ แล้วก็ไปออกอากาศที่สถานี จส.5 จังหวัดชัยภูมิ คุณพ่อสุระใจมณี ปัจจุบันก็ 80 กว่าแล้ว พ่อสุระใจมณี ทราบว่าไปยากมายาก แต่ก็ยังมีชีวิตอยู่ ผู้ที่ขุน เรียกว่าขุนที่เปิด เปิด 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 เพลงละพันวันละเพลงเขาจ้างกันอยู่เก่าสมัยก่อน คุณโยมเปิดให้หนึ่งรอบ จ่าย 1,000 บาทต่อเดือนคุณโยม แต่ว่าอาจารย์ศรีคำอย่าออกดูหลายจนได้โทรไปบอก พ่อสุระใจมณี ม้วนเทปมันย่านมันเก่ามันขาด คุณญาติคุณโยม ออกแล้วออกเล่า นี่คือความโด่งดัง ในเขตบ้านของพวกเฮาสิส่ำใดบ่ทราบ แต่ว่าในเขตขอนแก่นมัญจาคีรี นั่นคือเบอร์หนึ่งคุณโยม แม้แต่ปัจจุบันยังกล่าวขวัญถึงท่านอาจารย์ศรีคำ เหตุดังนั้นท่านอาจารย์มนูญ หลวงพ่อมนูญ จักสิเอาอิหยังให้ดี เอาข้าวให้กินก็บ่กิน เอาน้ำให้กินก็บ่กิน เว้านำก็บ่เว้า แต่ว่าบุญกุศลมันอุทิศให้กันได้ นี่คือหลักศาสนาพุทธ เฮามีความเชื่อเช่นนั้น คุณญาติคุณโยม ก็เลยมอบสิ่งที่เพิ่นมักนี่ล่ะ มอบสิ่งที่เพิ่นมัก บ่แม่นว่ามอบสิ่งที่เพิ่นมักแล้วผิดศีลผิดธรรมผิดวินัยเด้ บางคนโยม เวลามีคนตายเกิดขึ้น บักท้าวมันมักตั๋ว มันมักเหล้า ซื้อเหล้าไปใส่พาข้าว มันมักฝิ่น มักเฮ มักซ่า อันนั้นผิดเด้คุณโยม มันไม่ใช่วัตถุแห่งการที่จะทาน อันนี้มักแล้วบ่แล้ว ให้สิ่งที่เพิ่นชอบ ให้สิ่งที่เพิ่นมัก ถูกต้อง ถูกตามศีลตามธรรม ตามวินัยอีกต่างหาก วันนี้สำหรับคณะท่านเจ้าภาพรวมทั้งหมดก็แล้วกัน คือเจ้าภาพเนาะโยมเนาะ เนื่องจากว่าไม่มีสคริปต์เอกสารชื่อพี่ชื่อน้องของท่าน ก็อย่างที่ว่าให้ฟังนั่นแหละ คือไม่ทราบว่าจะได้เทศน์มาก่อน ถ้าจะได้เทศน์อาตมาก็จะเดินหาหรือให้ผู้ที่มาด้วยกันนั้นเขียนรายชื่อรายนามของคณะท่านเจ้าภาพโดยตรงมาในวันนี้ ฝ่ายเจ้าภาพฝ่ายสงฆ์ก็ถือว่าพระเดชพระคุณท่านพระครูสุธรรมมงคลก็แล้วกัน ท่านอายุ 70 ปี อาจารย์ศรีคำเป็นรุ่นน้อง 2 ปีนะฮะ ไล่เรียงกันอายุ 70 ปี โยมพ่อโยมแม่ สิจั่งใดก็ตามนะโยมเด้อ นี่คือเงื่อนไขของชีวิต เงื่อนไขของชีวิต ชีวิตคืออะไร ชีวิตต้องเป็นอย่างไร เราจะจัดการชีวิตให้เป็นไปอย่างไร และด้วยวิธีไหน ชีวิตคือรูปกับนาม ยมกังนามรูปัญจะ อุโภ อัญโญยนิสัสสิตา ก็นามและรูปคือกายกับใจทั้งสองประการนี้รวมกันเรียกว่าชีวิต ตอนมันอยู่ด้วยกันก็เรียกว่าชีวิต แต่เงื่อนไขของชีวิต เกิดมาสุดท้ายก็คือตายด้วยเงื้อมมือของมัจจุราช พญามัจจุราชเขาจะประสบความสำเร็จก็ต่อเมื่อต้อนชีวิตของสัตว์ ต้อนชีวิตของสัตว์ ต้อนไปเรื่อยๆ จากวันแรกเป็น 2 วัน 3 วัน เกิดแล้วก็ต้อนให้แก่ ต้อนให้เจ็บ สุดท้ายก็ต้อนให้ตาย นั้นคือหน้าที่ของพญามัจจุราช อุปไมยดุจดังเด็กเลี้ยงโคหรือนายโคบาล ต้อนฝูงโคไปสู่ที่หากินด้วยไม้พอง แล้วก็ไปถึงที่หมายปลายทางในที่ที่เขาจะต้อนฝูงวัวไปนี่แหละ เมื่อถึงก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของเด็กเลี้ยงโคหรือนายโคบาล พญามัจจุราชก็เฉกเช่นเดียวกัน ชรังปิปัตตวามรณังเอวังธัมมาหิปาณิโน แม้จะอยู่ได้ถึงชรา แม้จะอยู่ได้ถึงชรา และก็ไม่เว้นอีกต่างหาก คนรวยไม่เว้น คนรวยไม่ต้องตายนะ อันนี้เจ้าฟ้าราชาไม่ต้องตายนะ อันนี้พระสงฆ์ไม่ต้องตายนะ พญามัจจุราชแม้จะโหดร้ายไม่ไว้หน้าไม่ไว้ชีวิตใคร แต่เพิ่นก็ยุติธรรม เนื่องจากว่าเพิ่นบ่เว้นผู้ใด ติดสินบนบ่ได้ คุณญาติคุณโยม เจ้าฟ้าราชก วณิพกคนทุกข์ไร้เข็ญใจ ประชาชนคนเดินดิน ล้วนอยู่ใต้อำนาจของพญามัจจุราช ลูกน้องของเพิ่นสิมาก่อน คุณญาติคุณโยม ลูกน้องของเพิ่นกะพยาธิ ความปวดแข้งปวดขา อันนี้คือลูกน้องของพญามัจจุราช เพิ่นส่งมาก่อนนะโยมเด้อ เขาเรียกว่าเสนามารก็เอิ้นได้ มัจจุมารก็คือความตาย เสนามารก็คือความแก่ ก็คือความเจ็บเหล่านี้ล่ะ เพิ่นส่งมาตักมาเตือน ผู้ลางคนยังบ่รู้เด้คุณโยม ยังบ่รู้โตรู้โตเด้อ คันปวดแข้งปวดขาปวดหั้นปวดนี่ แต่ว่าคันพอเฮ็ดหยังได้ก็ฟ้าวเฮ็ด อย่าสิอ้างโอดอ้างโอยอย่างเดียวคุณโยม ซ้ำเฮาพอไปได้มาได้ โดยเฉพาะไปงาน ออกงานสังคมบ้าง ไปงานบุญงานบวช ไฟไหม้บ้าน อย่าเอาผ้าขอมหัวออกนอกท่งหั่นนะ เจ็บก็เรื่องของเพิ่น ป่วยก็เรื่องของเพิ่น ลำบากก็เรื่องของเพิ่น อิหยังก็เรื่องของเพิ่น นี่บ่ใช่บ่ได้ อาตมาคือกันโยม มื้อนี้ก็พระเดชพระคุณจากครูบาอาจารย์ ขอแนะนำอีกเพิ่มเติมนะ ซึ่งเป็นผู้โด่งดัง ญาติโยมถ้าเว้าขึ้นอาจสิรู้จัก พระอาจารย์คมศิลป์เสียงเสน่ห์ คุณโยม พระอาจารย์คมศิลป์เสียงเสน่ห์ สำหรับคอนักเทศน์โลกโซเชียล ก็คงสิรู้โซเชียลเน็ตเวิร์ก โซเชียลแปลว่าสังคม เน็ตเวิร์กแปลว่าเครือข่าย คุณโยม พระอาจารย์คมศิลป์เสียงเสน่ห์ พระอาจารย์นพดลเสียงทอง พระอาจารย์มนัสตู้แตก คุณญาติคุณโยม คุณโยมพ่อโยมแม่ทั้งหลาย มนัสมหาวิโร พลังเสียงเป็นหนึ่ง ตู้ลำโพงวัดต่ำๆ อย่าไว้เพิ่นนั่นนั่งในทางคุณ คุณโยม แล้วก็อาจารย์ปริญญาอีกหลายๆ รูป ได้ยินว่าจังซี่ล่ะ มีเรื่องเดือดเรื่องร้อน คงสิเสียใจพี่น้องชาวบ้านของพวกเฮา หมายความว่ามีเรื่องมีราว ผู้ข้าทั้งหลายที่มามื้อนี้บ่ผ้าขอมหัวออกนอกท่ง มาใส่ใจมาถามข่าวถามคราว โยมคือกันมาหลายๆ มื้อนี้ ไฟไหม้บ้านหรือเกิดเรื่องเดือดร้อน บ่ผ้าขอมหัวออกนอกท่ง เรียกว่าใส่ใจ แคร์คุณญาติคุณโยม แคร์ความรู้สึกของเจ้าภาพ มามื้อนี้อาจสิบ่ได้เอาเงินแสนเงินล้านมามอบให้ดอก แต่ว่าเห็นหน้ากันมันก็ดีขึ้นอยู่เด้ คุณพ่อคุณแม่เนาะ กำลังใจ กำลังใจ มโนปุพพังคมาธัมมา มโนเสฏฐา มโนมยา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธาน มีใจเป็นหัวหน้า สำเร็จมาแต่ใจ คันใจดีแล้วก็ย่อมเฮ็ดให้คิดดี คันคิดดีแล้วมักสิส่งออกมาทางวาจาเว้าดี คันเว้าดีแล้วมักสิบ่ตั๋วเจ้าของ เว้าดี เว้าถูก เว้าต้อง ก็ต้องมาตรวจสอบว่าเฮาสิเฮ็ดได้คือเฮาเว้าบ่ คนคิดดีพูดดีมักจะปฏิบัติดี หากทำได้สามอย่างขึ้นชื่อว่าความสุข ย่อมแล่นตะลอยตะลอยนำก้น คือจั่งรอยเท้าเกวียนแล่นนำก้นฮอยโคฮอยควาย คุณญาติคุณโยม ความดีความสุขก็สิติดสอยห้อยตามไปจั่งซั้น ดังนั้นมื้อนี้ สัพเพสัตตามรันติจะ สัพเพสัตตามริสสันติ มรณันตังหิชีวิตัง สัตว์ทั้งหลายทั้งสิ้นจักต้องตาย ชรังปิปัตตวามรณัง เอวังธัมมาหิปาณิโน แม้จะอยู่ได้ถึงชราก็ต้องตาย ตอนยังไม่ตายก็คือยมกังนามรูปัญจะ อุโภอัญโญยนิสสสิตา นามและรูปกายกับใจเขายังรวมกันอยู่ แต่เมื่อใดที่เอกัสมิง พิชมานัสสมิง พิชมานัสสมิง พิชติปัจจยาติ เมื่อทั้งสองฝ่ายแตกสลาย เมื่อรูปและนามแตกสลาย ขึ้นชื่อว่าชีวิตก็ยังไม่มี อุปไมยคือการประกอบชิ้นส่วนของรถเข้าด้วยกัน ที่เอิ้นว่ารถย้อนมีอะไหล่มาครบหน้าครบหลังคุณโยม รูปนามคือกัน ขันธ์ทั้งห้า อายตนะทั้งหกมีครบก็จั่งสิเอิ้นว่าชีวิต หากสิอุปไมยแล้ว เฮาสิมีความบ่สู้เขาในด้านการต่อต้านกับมหาโจรหรือพญามัจจุ มื้อนี้ท่านอาจารย์ศรีคำโดนโจรปล้นคุณโยม โจรสี่โตปล้น นั่งอยู่นี่ก็ถืกปล้นคือกัน คุณญาติคุณโยม โจรหยังแน่ จัตตาโรโจรา ยังมีโจรใจกล้า จัตตวาทั้งสี่ซอยกันปล้นเอาบ้านท่านพญา โตหนึ่งนั้นมาเมื่อตอนเดิกๆ โตที่สองที่สามมาเมื่อตะวันคลี่คลาย โตสุดท้ายมาเมื่อตอนค่ำๆ เข้าแย่งยื้อเอาเกลี้ยงบ่หลอ จัตตาโรโจรา จัตตาโรอันว่าสี่ คุณญาติคุณโยม โจราอันว่าโจรใจกล้า จัตตวาทั้งสี่ซอยกันปล้นเอาบ้านท่านพญา บ้านท่านพญาได้แก่หยัง บ้านคืออันใด พญาคืออันใด ในบริบทนี้เปรียบเทียบว่าบ้านได้แก่อัตภาพร่างกายของมนุษย์ อันประกอบไปด้วยโครงสร้าง คุณโยมมหาภูตรูปสี่ ดิน น้ำ ลม และไฟ ขยายออกคืออาการ 32 อันนี้คือบ้านนะโยมเด้อ อ้าว หากร่างกายเป็นบ้าน แล้วเจ้าของบ้านแม่นไผที่ถูกปล้น นั่นก็คือพญาจิตตราชคุณโยม ได้แก่ใจ ใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว ใจเป็นเจ้าของบ้าน บ้านได้แก่ร่างกาย ตอนนี้โจรสี่โตแม่นไผแน่ ไล่กันมาเรื่อยๆ สี่โต โตหนึ่งนั้นมาเมื่อตอนเดิกๆ มาก่อนเพื่อน ชื่อว่า คันชื่อบ้านเฮาก็สิเอิ้นว่านายเกิด คุณญาติคุณโยม ชื่ออีหลีของเพิ่นก็สิอุปติหรือว่าชาติก็ได้เด้อคุณโยมเด้อ โตที่สองที่สามชื่อว่าชรา ชื่อว่าพยาธิ หรือแก่กับเจ็บ โตสุดท้ายมาเมื่อตอนค่ำๆ เข้าแย่งยื้อเอาเกลี้ยงบ่หลอตะครุบเลย นั่นคือพญามัจจุหรือนายมรณะ อันได้แก่ความตาย ได้มาปล้น พ่อสีคำถืกเบิด โจรสี่โตนั่นปล้น แต่ว่าไทเฮานี่สามโตคุณโยมนะ พอว่าแล้วก็พลิกไปพลิกมา เป็นหยังจั่งพลิกแม่ โจรที่ชื่อว่าเจ็บมันปล้นคุณโยมแม่ <laughs> นั่นลุก เฮ้ย มันบ่ได้นัดกันเด้นี่คุณโยม เว้ามาฮอดตรงนี้พลิกขาบับพะนะ ทั้งบีบทั้งพลิกเนาะ อันนี้โจรกำลังปล้นโยมแม่ หลายคนก็ปล้น อาตมาก็ปล้นนี่ เคาะป๊อกป๊อกป๊อกอยู่คือกันคุณโยม เพราะฉะนั้นเจ็บก็ดี ปวดก็ดี แก่ก็ดี ผมหงอกก็ดี คุณญาติคุณโยม เนื้อหนังมันยุบ มันย่น มันเปลี่ยน มันแปลงก็ดี อย่าฟ้าวน้อยใจ เพราะว่าฟ้าก็หนีไป มันก็มีเด้อโยม ฟ้าก็หนีไป นั่นก็คือเรื่องของความตาย บวกมาเรื่องของวิถีชีวิตของนักบวชจักหน่อย เส้นทางชีวิตของอาจารย์ศรีคำ อาตมาบ่ได้รู้รายละเอียดนัก คันมีโอกาสท่านหลวงพ่อสุธรรมมงคล เพิ่นก็สิเล่าสู่ฟัง หากเพิ่นได้มาร่วมงานบุญแจกข้าวนะโยมเนาะ จั่งเล่าประวัติของน้องนุ่งสู่ญาติสู่โยมฟังกันแล้วกัน เอาเป็นว่าวิถีชีวิตของท่านได้ทำหน้าที่ หน้าที่ที่เป็นอิสระที่สุดของการเป็นพระ เพิ่นบอกว่าบวชไปแล้ว ถ้าถามว่าบวชเฮ็ดหยัง การบวชนั่นคุณโยมก็สิมีอยู่หลายคำตอบ หลาย การบวชนั่น ถ้าสิเอาจริงๆ กะเทศน์ในงานบวช เพิ่นก็สิตอบว่าบวชตามประเพณี บวชปรารภบุพการี แล้วก็บวชเพื่อสิศึกษาปฏิบัติตนให้เป็นคนดี บวชหนีสงสาร บวชหวังพระนิพพาน อันนั้นคือภาพรวมใหญ่ๆ คุณโยม แต่ว่าบ้านเฮาก็คือบวชเรียนเขียนอ่าน ศึกษาเล่าเรียน พากเพียรปฏิบัติ แล้วก็ชี้ชัดถนัดในการสอน ศึกษาเล่าเรียน พากเพียรปฏิบัติ รู้แน่ชัดแล้วก็นำไปสอน ท่านพระอาจารย์ศรีคำหรือพ่อศรีคำของพวกเฮา เมื่อเพิ่นบวชเข้าไปแล้ว หน้าที่ของพระสงฆ์ องค์กรของพระสงฆ์มีอยู่หกองค์กรโยม หนึ่ง องค์กรการปกครอง คันเป็นเจ้าอาวาสกะไปใหญ่หม่องอื่นบ่ได้เด้ กะใหญ่ในอาวาสนี่ละ สอง นั่นก็คือองค์การการศึกษา ผอ. หรือว่าคณบดีของมหาวิทยาลัยหม่องใดหม่องหนึ่งกะใหญ่ได้แต่หม่องหั้นละ แล้วก็สาธารณูปการก็สิเฮ็ดได้ดูแลได้ในวัดของไผของมัน แต่มีอยู่องค์กรองค์กรหนึ่งที่สามารถไปได้ทั้งในและนอกประเทศ นั้นก็คือองค์กรหรือองค์การการเผยแผ่ องค์กรองค์การการเผยแผ่ ท่านพ่อศรีคำของพวกเฮาได้ทำหน้าที่ตรงนี้คุณโยม ทุกประเทศไทย ประเทศไทยไปเบิดทุกภาค แต่ว่าภาคอีสานเบิดทุกจังหวัดแน่นอน ภาคอีสานภาคเหนือ ส่วนพิษณุโลกเป็นเรื่องว่าเล่น เพราะเป็นคนอีสานขึ้นไปอยู่หลาย จึงได้ไปเทศน์บ่อย แต่ภาคอีสานโดยตรงไปทุกจังหวัดคุณโยม ขอนแก่นไปทุกอำเภอก็แล้วกัน แต่ว่าประเทศไทยไปทุกภาค แล้วก็อาจบ่ทุกจังหวัดคุณโยม โดยเฉพาะปัตตานี ยะลา คงสิบ่ได้ไปนะ สามจังหวัด สองจังหวัดตรงนี้อาจสิบ่ได้ไป เพราะฉะนั้นอิสระเพิ่นได้ไป เพิ่นได้ทำหน้าที่ของพระ ได้ทำธุระของสงฆ์คุณโยม การเทศน์เป็นการนำศาสนาเข้าสู่ใจศาสนิก ศาสนาแปลว่าคำสั่งสอน ศาสนิกแปลว่าผู้นับถือ เหตุดังนั้นหากไม่มีคนเผยแผ่ หากไม่มีคนนำไปเทศน์ ใครเล่าจะเข้าใจหลักการพระพุทธศาสนา อาจารย์หรือพ่อศรีคำของพวกเฮาได้ทำหน้าที่ตรงนี้อย่างดีเยี่ยมสมบูรณ์แบบ การเทศน์เป็นพุทธประสงค์ของพระบรมศาสดา ได้สนองงานของพระพุทธเจ้าโดยตรงคุณโยม ตอนพระพุทธเจ้าของพวกเฮาได้พระสาวก 60 องค์แรก นั่นก็คือปัญจวัคคีย์ห้ารูป ยสากุลบุตร เพื่อนของยสาอีกคุณโยมห้า รวมเป็น อันตอนนั้นเป็นหก แล้วก็เพื่อนของเพื่อนอีก 54 รวมเป็น 60 พระพุทธเจ้าเล็งเห็นแล้วมีแต่พระอรหันต์ล้วนๆ แม้ว่าสิน้อยองค์ เป็นพุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้าได้วางรากของธรรมทูตเกิดขึ้นครั้งแรก จรัตถะ ภิกขเว พหุชนะหิตายะ พหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะ อัตถายะ หิตายะ สุขายะ เทวมนุสสานัง เทเสถะ ภิกขเว ธัมมัง อาทิกัลยาณัง มัชเฌกัลยาณัง ปริโยสานกัลยาณัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ขอเธอทั้งหลายจงเที่ยวจาริกไป เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ชนหมู่มาก เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์เกื้อกูล และเพื่อความสุขแก่ทวยเทพและมนุษย์ทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้น เธอทั้งหลายจงแสดงธรรมให้งามในท่ามกลาง เธอทั้งหลายจงแสดงธรรมให้งามในบั้นปลาย ซึ่งก็ตรงกับภาษาบาลีว่า อาทิกัลยาณัง ไพเราะในเบื้องต้น จงไปสอนศีล ให้ร่างกายให้วาจาเขางดงามนะเธอนะ นะภิกษุนะ มัชเชกัลยาณัง เธอทั้งหลายจงไปแสดงธรรมให้งดงามไพเราะในท่ามกลาง จงไปสอนให้เขามีสมาธิตั้งมั่นบ่วอกแวกเด้อ สิได้เป็นผู้บ่ขี้หลงขี้ลืม ปริโยสานกัลยาณัง เธอทั้งหลายจงเที่ยวไปให้งามในบั้นปลาย จนถึงที่สุดเพื่อยังพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์เถิด วกมาท่านพ่อสีคำในทำหน้าที่ตรงนี้ คุณญาติคุณโยม พระสงฆ์น้องนุ่งทั้งหลาย ให้ภาคภูมิใจสักกลุ่มพระนักเทศน์เด้อ ศึกษาเพิ่มเติมเฮาก็จะได้เข้าใจไป แต่จังใดก็ตาม นี่คือรอยที่เพิ่นเอาฝากไว้เด้อโยมเด้อ คุณงามความดีของพ่อสีคำ แสงสุริเพิ่นได้ฝากเอาไว้ คนเฮาบ่มีหยังหลายเด้อคุณพ่อคุณแม่ รวยปานใดก็บ่ไปนำในสิ่งที่เป็นวัตถุ น้อยปานใดก็บ่ไปนำ เมื่อไปแล้วสิเอาหยังฝากไว้ในโลกนี้ เฮาได้ยินบ่อยๆ อันนั้นก็คือกรมพระยาสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรส เพิ่นได้พระนิพนธ์เอาไว้ เกิดร่วมยุครัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 6 บทกลอนบทนี้ นักอ่านประวัติหรือพิธีกรงานศพต้องว่าได้แน่นอน เพิ่นได้ฝากเอาไว้ว่าจั่งซี้เด้อโยมเด้อ พฤษภกาสร อีกุญชรนั้นปลดปลง โททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา พฤษภกาสร พฤษะหรือพฤษภตัวนี้แปลว่าวัว เป็นพาหนะของพระอิศวร กุญชรแปลว่าช้าง กาสรแปลว่ากระบือ คุณโยม สัตว์สามอย่างนี้ เมื่อปลดปลงคือตายเด้อคุณโยมเด้อ โททนเสน่งคง โททนได้แก่เขา ได้แก่งา ได้แก่หน่อของสัตว์เหล่านี้ กระดูกด้วย เขาจะมีประโยชน์มากมายก่ายกองมหาศาล แล้วแต่เราจะเอาไปทำอะไร แล่เนื้อเถือหนังไปปั่นกันก็ได้ แต่มนุษย์แม่นสิสวยปานใด นางงามจักรวาลตายลงไป บ่มีผู้ใดแบ่งภูตไปกินเนื้อกินซี้นกัน คุณโยม บ่มีประโยชน์ในคุณค่าเรื่องของเงินทองแบบนั้น หรือว่าอาหารแบบนั้น เหลือหยังละบัดนี้ นรชาติวางวาย นระแปลว่าคน วางวายแปลว่าตายโยมแม่ นรชาติวางวาย มลายสิ้นทั้งอินทรีย์ อินทรีย์ก็คือความเป็นใหญ่ในชีวิต ตามีความเป็นใหญ่ในการมอง ตายแล้ว เบิ่งหยังบ่ได้ นี่วางวาย หูมีความเป็นใหญ่ในการฟัง ตายแล้ว ลิ้นมีความเป็นใหญ่ในการลิ้มรส ตายแล้ว จมูกมีความเป็นใหญ่ในการดมกลิ่น ตายแล้ว กายมีความเป็นใหญ่ในการซูน การต้อง การสัมผัส ตายแล้ว ใจก็เช่นเดียวกัน นี่มลายสิ้นทั้งอินทรีย์ คือตายไปทั้งหมด ความเป็นใหญ่ตาหูจมูกลิ้นกายใจตายไปแล้ว อะไรเหลือ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา ขอฝากเป็นบรรทัดฐานแก่โยมพ่อโยมแม่ สังเกตไม่ยาก คนจีนเขาบอกว่า อยากรู้คงลี จะรู้ว่าใครเป็นคงลี ต้องไปดูที่หลุมฝังศพพะนะ คันคนหลายหมายว่าคนดีคุณโยม อาจารย์ศรีคำของพวกเฮาบ่ใคร่อยู่บ้านปานใด แต่พี่น้องมามากมายก่ายกอง อาตมาว่าต้องเป็นคนดีอย่างน้อยๆ บ่เป็นพิษเป็นภัยกับไผละ หม่องนี้ก็คือดี ดีส่วนตัวของเพิ่น จึงขอขอบคุณแทนคณะท่านเจ้าภาพเด้อ ขอบคุณทุกคนที่มาจากทุกหลังคาเรือน กราบขอบพระคุณพระสงฆ์ทุกรูป ท่านพระอาจารย์พระครูสุธรรมมงคล คณะลูกศิษย์ลูกหาจากขอนแก่น จากสารคาม ที่เดินทางมาร่วมกันสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณแทนเจ้าภาพเป็นอย่างยิ่ง เพราะผลของคุณงามความดีเด้อโยมเด้อ คนก็จั่งหลายจั่งซี้ ขอพ่อขอแม่ใส่ใจจำเอาไว้ สุดท้ายก็สิเป็นจั่งซี้ มนุษย์เด้อ สร้างประโยชน์ตนหลายๆ เห็นแก่โตมากๆ คำว่าเห็นแก่โตคือรักษาศีล ปลูกฝังศรัทธา เชื่อบาปเชื่อบุญ จาคะ เสียสละ เสียละ เสียสละโลภโกรธหลงออกจากจิตจากใจ อันนี้เอิ้นว่า แล้วก็ไขว่คว้าประโยชน์ เป็นคนมีศรัทธา เป็นคนฮู้จักกินจักทาน รักษาศีล คันเห็นแก่โตแบบนี้ เอาไปเลย เห็นแก่โตโลดเด้อ สัทธายะ สีเลนะ จาเคนะ ปัญญายะ รวบรวมใส่เจ้าของ อาตมาชี้แจงแสดงมาในส่วนของการปรารภธรรม ปรารภธรรม ไม่ถูกจริตจิตใจประการใดก็ต้องขออภัย เพราะว่าไม่ได้ตั้งตัวเท่าไหร่เนาะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายบ่เที่ยงเด้อโยมเด้อ สัพเพสังขาราทุกขา สังขารทั้งหลายอยู่ยาก ยุ่งยุกยากยาก มันเป็นทุกข์เด้อโยมเด้อ สัพเพธัมมาอนัตตาติ แล้วกะสังขารทั้งหลาย ธรรมทั้งหลาย บ่ใช่ตัวบ่ใช่ตน อาตมาภาพจึงขอฝากเอาไว้ มีแต่ดีและชั่วเท่านั้นสิฝากไว้ในโลกนี้ ดีกะจั่งค่อยสิดีเด้ คันชั่วมันบ่ดีโลด เฮ็ดดังนั้น เฮ็ดดีเอาไว้คุณโยม ดีในชาตินี้ชาติหน้าก็ต้องดีอยู่วันยังค่ำ อุโภ ปุญญัญจะ ปาปัญจะ ยัง วัจโจ กุรุเต อิทะ เมื่อผู้ที่ตายไปทำบุญและบาปใดๆ ในโลกนี้แล้ว บุญและตัณหิตัสสะสกัง โหติ อาทายะ คัจฉติ บุญและบาปนั้นย่อมติดตามเขา ย่อมเป็นของของเขาผู้นั้นโดยแท้ ตัณหิตัสสะสกัง อนุคัง ฉายาวะ อนุปายินี บุญและบาปนั้นย่อมติดตามเขาไป ดุจดังเงาตามตัวเขาไปฉันนั้น ความดีตามอาจารย์ศรีคำ แสงสุริแน่นอน
พระธรรมเทศนาในติลักขณาทิคาถา ในงานฌาปนกิจศพคุณพ่อศรีคำ แสงสุริ ก็ดำเนินมาด้วยเวลาอันสมควร อิมินากตปุญเญนะ ขออำนาจบุญกุศลทักษิณานุปทานกิจ ที่คณะท่านเจ้าภาพผู้เป็นสายเลือดพร้อมกับญาติมิตรผู้ใกล้ชิดสนิทกัน ตลอดถึงสาธุชนผู้ที่มีน้ำใจไมตรี มีความรักความเคารพ มีความนับถือ โดยเฉพาะท่านพระครูสุธรรมมงคล พร้อมคณะสงฆ์จากจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดมหาสารคาม ได้มาส่งท่านอาจารย์ศรีคำหรือพ่อศรีคำเป็นครั้งสุดท้าย พร้อมกันนั้นก็ได้ร่วมกันบำเพ็ญทักษิณานุปทานกิจอุทิศส่งบุญไปให้โดยลำดับ ขอจงทุกสิ่งทุกประการที่ร่วมกันกระทำจงดลบันดาล ให้ดวงวิญญาณของท่านพ่อศรีคำ แสงสุริ จงประสบแต่สันติสุขในสัมปรายภพ สมดังเจตนาปรารภของคณะท่านเจ้าภาพจงทุกประการ อนึ่งด้วยอำนาจบุญกุศลคุณงามความดี ความมีน้ำใจไมตรีที่คณะท่านเจ้าภาพทุกคนสาธุชนทุกท่าน ได้สั่งสมอบรมมาทั้งในอดีตและปัจจุบัน และจะได้กระทำในกาลต่อไป ขอจงเป็นพลวปัจจัยดลบันดาลประทานให้ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีชีวิตสดใสไพโรจน์ ในร่มเงาของบวรพุทธศาสนา ตลอดทุกทิพาราตรีกาล ดังอาตมาภาพชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนาในติลักขณาทิคาถา ก็สมสมัยได้เวลา ขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้